สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีเมนูง่ายๆที่ทานได้ทุกมื้อนะคะ นั่นก็คือเมนูต้มซุปไก่ใส่มันฝรั่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เมนูซุปไก่ในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นปีกไก่บนเนาะ วันนี้เราจะใช้ปีกไก่บนเนี่ยประมาณเจ็ดชิ้น แล้วก็มะเขือเทศ วันนี้เราจะใช้มะเขือเทศประมาณสองลูก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือมันฝรั่งหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเราด้วยหอมหัวใหญ่ วันนี้เราใช้หอมหัวใหญ่จำนวนสองหัวค่ะ เห็นสีส้มๆนั้นเพิ่มสีสันและรสชาติ นั่นก็คือแครอทของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันดีกว่าค่ะ ว่าเครื่องปรุงของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ วันนี้นะคะ เครื่องปรุงของเราเนี่ยเป็นผงผงรสรสดีรสไก่นะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีรสดีที่มันเป็นก้อนรสไก่เนี่ยก็จะดีเลย แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเนาะ เราเลยใช้เป็นรสดีรสไก่แต่เป็นรสผงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไก่ลงไปเดี๋ยวเราจะใส่ผงรสดีรสไก่ไปเลยนะคะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อไก่เนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราปิดฝานะคะ รอให้ไก่ของเราสุกก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ผัก พอไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นี่เลย มันฝรั่ง ลงไป ตามด้วยแครอทค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาอีก รอให้แครอทแล้วก็มันฝรั่งนะคะ เริ่มสุก พอแครอทของเรานะคะ กับมันฝรั่งเนี่ยเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เราจะไม่หั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นเล็กมากนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะเปื่อยเร็วเนาะ มันจะทำให้ซุปของเราเละ ถ้าสมมุติว่าน้ำซุปของเพื่อนๆนะคะมันมีฟองขึ้นเนาะหรือว่ามันมีความมันเนี่ยเพื่อนๆต้องคอยช้อนออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปของเราเนี่ยจะไม่ใสนะคะ พอส่วนผสมนะคะทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีเนาะเราก็ดูว่ามันฝรั่งของเราเนี่ยพร้อมทานหรือยังโอเคเปื่อยแล้วค่ะส่วนไก่ของเราก็สุกทั่วแบบนี้พร้อมทานแล้วค่ะใส่จานกันเลยดีกว่าค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเมนูง่ายๆที่ทานได้ทุกมื้อต้มซุปมันฝรั่งถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ